เนาะทีนี้แต่แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น ผมกังวลใจที่ฟาร์มเกษตรมากหน่อยหลังจากนี้ก็คือเรื่องเราต้องรายงานรอบหกเดือน
ค่ะ
ซึ่งรอบแรกมันก็เดือน
ค่ะ
พฤษภาคมก็เราก็จะต้องขอเรื่อง เหมือนที่เคยขอก็คือขอเรื่อง รายรับ
อืม
เรื่องทางธุรกิจเรื่องเอกสารก็เรื่องนึงแต่เรื่อง
ค่ะ
ที่เขา concern ก็คือเรื่องรายรับกับเรื่องการจ้างงานที่เราจะต้องมีอัตราเราเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ฟาร์มเกษตรนี้ถ้าเกิดเจอคนเกินคาด เกินคาด
คุย คุยกับน้องปริมบ้างแล้วเรื่องรายรับก็โหลดโหลดลงมา
เออ
มากเลยเกรงใจมาก
เกินคาดอาจอาจจะไม่ต้องรายงานมาเยอะขนาดนั้นก็ได้คือเป้าเนี่ยเป้าของของทางเบสิก
ไม่โหลด
เนาะ
ค่ะ
เบสิกเนี่ย
เมสิ
แค่เท่าไหร่
เออ
หกแสนต่อปีเอ้ยสาม
อันนี้จบค่ะสามแสน
อ่าอ่าปีที่จดเออสามแสนต่อปี เท่านั้นเองก็ถือว่าสำเร็จนะครับ แต่ว่าก็ก็แล้วแต่ทางนี้ถ้าทางนี้จะรายงานจะ รายงานมายอด เต็มๆเลยก็ได้แต่ เราเราเองก็อาจจะมีปัญหากับสกก็ก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันก็เก่งแล้วนี่ทำไมต้องไปช่วยอะไรทำนองนี้ เราก็ดูยอดของเราก็โอเค
เดี๋ยวทำทำยอดแล้วก็สับยอดยอดยอดเต็มมาให้พี่มุกดูแล้วเดี๋ยวปิมจะทำเป็นเวอร์ชันสำหรับแนบอันนี้ให้ก็ได้ค่ะ
ครับคือมันมันอาจจะโฟกัสด้วยนะว่าจริงๆแล้วคือฟาร์มเกษตรอาจจะมี product หลายตัวหรือมีบริการหลายอย่าง
ค่ะ
แต่คือบริการหรือว่า product ที่อุทยานวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยจริงๆ
ดึงมาแค่สักตัวหนึ่งมามามาโชว์อย่างนี้ก็เป็นไปได้ว่าอย่างนั้น
มันมันคืออะไรอ่าใช่ครับอ่า ครับอ่า ครับ อ่าทางเราก็จะได้
ค่ะ
scope ด้วยว่าตัวที่เราช่วย
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันจะสอดคล้องกันอย่างสมมติว่าวันนี้ที่ที่ปรึกษาของอาจจะเรียกที่ปรึกษาที่ว่าช่วยเรื่องของการทำ marketing บนบนอะไรอย่างเงี้ยติมก็จะดึงมาตัวเดียวอาจจะเป็นปุ๋ยแค่ปุ๋ยน้ำแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ที่จะมาแล้วก็เอาตัวเนี้ยเข้ามาร่วมในนี้แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด
อืมอืมครับ
ของของเราก็ได้ถ้าจะดึงมันก็จะเวลา report ยอดก็จะดึงมาเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจะลำบากไหม
ไม่ลำบากค่ะอาจารย์ทำได้ในระบบของเรามันมันดึง
ครับ
report ให้ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นไม่ลำบากค่ะ
แล้วก็ในปีสุดท้ายก็ต้องจดทะเบียนนิติบุคคลไปด้วยก็
จดแล้ว
ก็จดแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ก็
มีไหมคะถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจะเอา
มีมี
อืม
เอกสารซิ
หมายความว่าถ้าหมายหมายความว่าถ้าจำเป็นจะต้องเอาตัวที่จดแล้วเข้าไปไหมหรือถ้าถ้ายังอยากให้มันยังไม่จดเราก็จะได้สับออกมาอีกอันหนึง
อืม จดไปนานหรือยัง
จดจดไม่เกินสองปี
จดที่ปรึกษาตอนนั้นน่ะที่อาจารย์มหาอาจารย์ที่ว่า
อ๋อตั้งแต่นั้น
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหา
ตอนนั้นรู้สึกจะยื่นโครงการอะไรแล้วพี่มุกบอกว่าเขาจะต้องเอานิติบุคคลมั้งคะสักเรื่องนี่แหละที่จะไป
ให้ชายกาแฟไหมครับ
เออของซิป้าหรือเปล่าคะนี่แหละค่ะ
แต่ว่าที่ไปไปเวียดนามที่ไม่แน่ใจว่าใช่ด้วยไหมไม่ได้
ก็เลยต้องไปจด ไม่ไม่ไป ซิป้ามั้งคะ
ที่บ้านนี่แหละค่ะที่ต้องส่ง ต้องไปยื่นค่ะ
ก็เลยจำเป็นต้องไปจดค่ะอาจารย์ตอนนั้นรู้สึกว่าจะขออะไรกับซิป้านี่แหละเขาบอกเขาต้องเอาเขาไม่เอาบุคคลธรรมดาเขาจะเอาผู้ประกอบการก็เลยไปจดอัตโนมัติเลย
อืม
แต่ไม่เป็นไรอันนั้นไปจดเพราะว่าน้องพิมส่วนใหญ่ยัง ยังไม่ได้เอาเข้ายังไม่ได้เอาทั้งหมดเข้าระบบเพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งยากคือเปิด